ใหญ่มาก ร่วงร่วง ดูค่ะ ดูพวงนี้ ให้เพื่อนๆได้ดูตรงนี้ค่ะ ดูค่ะ สุดยอดเลย ดูค่ะ พวงนี้ เอาไปกดอะไรอีกล่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลย ไปกดผิดค่ะ กดไปกดวิดีโอ ดูค่ะ อุ้ยพวงนี้นะคะ ดูค่ะดู สุดยอดเลย มาค่ะเพื่อนๆมาเก็บเชอร์รี่กันค่ะ หน้านี้หน้าเชอร์รี่กำลังออกค่ะ สุดยอด ดีค่ะ กินไปด้วยเก็บไปด้วยค่ะ ดูค่ะ ดูข้างบน ดูข้างบนค่ะ สวนเชอร์รี่ขนาดใหญ่เลยนะคะ สวนใหญ่มาก เก็บแล้วเราไปให้เจ้าของสวนชั่งกิโลนะคะ เขา เราจ่ายเป็นกิโลค่ะ แต่เราเก็บเองได้กินไปด้วย อยากกินเท่าไหร่กินได้เลยค่ะ เราไปชั่งกิโล เสร็จแล้วไปชั่งกิโล ดูค่ะ ดูก่อนว่าจะเอาพวงไหน <laughs> ดูค่ะ ดูดูดู <laughs> มันเยอะจนแบบต้องเลือกไม่ถูกค่ะ เยอะจนเลือกไม่ถูก <laughs> ไปหาก่อน หาหาต้นใหญ่ๆก่อนค่ะ อันไหนต้นใหญ่เราถึงลูกลูกใหญ่เราถึงเอาค่ะ โอ้ย สุดยอดเลย ค่ะ หวานหวานเชอร์รี่อร่อยมาก หวาน หวานชื่นใจเลยค่ะ หวานฉ่ำเลย มาค่ะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ แล้วจะบอก ถ้าอยากรู้ว่าคนที่อยู่ในสวิตว่าส่วนไหน เดี๋ยวบอกนะคะ ทักทายมาได้ เดี๋ยวบอกว่าส่วนไหน ดูค่ะ ดูค่ะ ดูพวงนี้ค่ะ สวยมาก ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> สวยมากค่ะ สวยมาก ดูค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย สุดยอดเลยค่ะ โอ้ แป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ แป๊บเดียว มาค่ะ มากินเชอร์รี่ด้วยกันนะคะ เชอร์รี่อร่อยอร่อยด้วยกัน เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ เป็นอะไรที่เยอะมาก กินไปด้วยค่ะ กินไปด้วยเก็บไปด้วย อร่อยมากค่ะ มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ เก็บไปด้วยกินไปด้วย กว่าจะถึงกว่าจะเก็บเต็มตะกร้าก็อิ่มพอดีแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หวาน หวานหอม ดูค่ะดู ดูดูค่ะ ดูค่ะ ดูพวงนี้ ดูพวงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราถ่าย ดูหาพวงใหญ่ๆถ่าย ถ่ายสวยๆให้เพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวค่ะ เก็บก่อนนะคะ เก็บก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้ย เก็บกินไปด้วย <laughs> เก็บไปด้วยกินไปด้วยค่ะ ดูค่ะ ดูตรงนี้ ดูพวงนี้